จิตอัปเกรดสมองตอนที่ เก้าสิบ ดึงจิตออกจากความครอบงำ ตอนนี้ทำไมเราต้องมาบอกแบบนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้หลายๆคนคุณป้านกคิดว่านะคะกำลังสับสนแล้วก็หลงว่าตัวเองนะเป็นคนที่เหนือหรือว่าเก่งแล้ว มีความพร้อมเป็นของตัวเองแล้ว แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยค่ะ สิ่งที่เขาเกิดขึ้นเรายังตามตูดเขาเรายังตามหลังเขาอยู่อีกหลายขุมนะคะ และที่ตอนนี้นะคะอ่าดูเหมือนจะดี ดูเหมือนจะมี ดูเหมือนจะใช่ แต่จริงๆแล้วกลับไม่ใช่ ตะติงโหน่งอยู่ข้างในนะคะ มันสุกนอกแต่เผาข้างในเราอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเหล่าบรรดานักธุรกิจที่เป็นทุน support ทั้งหลายนั่นแหละค่ะ พยายามที่จะสร้าง แล้วก็ทำลายความรู้สึกนึกคิดของคนแต่ละภูมิภาคโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะ อ่าเราอยากจะให้หลายๆคนนะคะมองแล้วก็เข้าใจโลกของความสัจธรรมแล้วก็สัจจริงนะคะ ดูอย่างแค่ทำไมสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ที่เคยเข็นฆ่าผู้คนเคยทำร้ายโดยที่หวังที่จะได้ครอบครองดินแดนเพราะว่าจริงๆแล้วน่ะการที่เอาชนะแข่งฆ่าเข็นฆ่าและแข่งขันมันดูเหมือนว่ามันคือความสำเร็จของพระเจ้าอโศกในยุคนั้น ที่สามารถตีเมืองและเอาชัยชนะมาสู่มาตุภูมิของตัวเองได้ แต่พอหันหลังไปกลับมองเห็นคนล้มตายคนเจ็บบาดเจ็บมากมาย ซึ่งบางคนก็อาจจะเป็นหนึ่งในพี่น้องเป็นเพื่อนเป็นมิตรที่เคยช่วยเหลือเคย support เยียวยากันมาเช่นเดียวกันนะคะมนุษย์จ๋าไม่ว่าท่านจะเกิดมา ในสถานที่แห่งใด เราไม่สามารถเลือกเกิดได้แล้วแต่ว่าชะตาชีวิตของแต่ละคนจะมาจุติในประเทศใดในภูมิภาคใดในรูปลักษณ์แบบใด จริงไหมจ๊ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราไม่ว่าจะเป็นสารอันตั้งต้นจากจุดที่ใดมาทุกคนล้วนขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์เช่นเดียวกัน และเหตุใดญาติท่านถึงหลายจึงพยายามนะคะหาข้ออ้างหาเหตุผลที่จะมาสร้างความปัญหาสร้างอันตรายให้กันและกันอยู่ตลอดเวลานี่ต่างหากล่ะคะที่เราอยากจะให้คุณดึงจิตออกจากการครอบงำเพราะสิ่งที่มนุษย์กำลังกระทำมันคือการครอบงำด้วยการที่เอาหลักของประเทศเอาหลักของเชื้อชาติเอาหลักของศาสนา เอาความแตกต่างของภูมิประเทศ หรือสรีระร่างกายหน้าตารูปพิรักษ์ผิวพรรณมาเป็นข้ออ้างในการที่จะใช้ประโยชน์ หรือว่าคิดการใดๆ เพื่อที่จะได้ประโยชน์อันสูงสุดของตัวตนมา ถ้าเราพยายามดึงตัวเองออกจากจิตเหล่านี้ก็เหมือนอย่างที่พระเจ้าอโศก ได้กลับมาระลึกและมองดู เรากำลังฆ่าคนด้วยสองมือ เพียงเพราะว่าตัวเองทะนงและหลงว่าตัวเองมีฝีมือ ยิ่งฮิยิ่งคิดยิ่งฮึกเหิม ยิ่งประเดิมทำไปเรื่อยๆ ก็เหมือนกับว่ากำลังเข็นฆ่าและทำลายกันและกัน แค่นี้เขาก็ยอมแล้วก็ปิดการฆ่าด้วยการเลิกทำสงคราม แล้วก็มาสร้างอารยธรรมเพื่อเผยแพร่ ศาสนาให้ตัวตนของตัวเขาได้ชำระบาปล้างบาปที่มือเปื้อนเลือดต่างๆนานาจำไว้นะคะ เช่นเดียวกันพระเจ้าสิทธัตถะท่านก็สละราชสมบัติเพื่อที่ตามหาความจริงของชีวิต เพราะสิ่งที่ท่านได้มามันคือวรรณะที่สูงส่ง เรามาคัดแยกแบ่งธาตุแบ่ง วรรณะกัน แล้วก็เอาสิ่งเหล่านั้นมากดทับ เพื่อที่จะได้ตัวเองดูเหนือพิเศษ กว่าคนอื่น แต่จริงๆแล้วมนุษย์ก็คือมนุษย์เหมือนกัน พระองค์ก็เลยจึงทำตนออกจากกาความลุ่มหลง แล้วก็อบายทั้งหลายเพื่อที่จะเข้าใกล้ความจริงของสัจธรรม จึงได้แสวงบุญและแสวงหาข้อเท็จจริงของชีวิต และท่านก็ได้ค้นพบอริยสัจนั่นก็คือสิ่งที่เราถือหลักมาปฏิบัติไว้สำหรับมนุษย์ที่ มีอารมณ์ตื่นรู้ แล้วก็พร้อมที่จะสละวางเป็นนี่ต่างหากนะคะที่เราจะต้องมาทำความเข้าใจ เพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะเกิดในภูมิภาคส่วนจุดไหน ไม่ว่าจะนับถืออะไร หรือ เอ่อมีเชื้อชาติอันใด เราคือมนุษย์เช่นเดียวกัน และถ้าคุณอยากจะออกจากวังวนกับวงจรอุบาทที่มนุษย์ทั้งหลายสร้างและครอบงำกันเอาไว้ ก็พยายามนะคะทำตัวเองให้ไกลห่างจากสิ่งเหล่านี้เดินตามพุทธะเช่นท่าน และท่านจะเห็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวท่านเอง ถึงแม้เราจะไม่ได้หวังนิพพาน แต่เราก็หวังว่าเราสักวันเราจะมีความสุขด้วยตัวเราเองเป็น ไม่ใช่ให้คนอื่นมาชี้เป็นชี้ตาย หรือมีแต่สิ่งที่เขาสร้างเอาไว้แล้วเราก็มีแต่เสพกับใช้ให้มันหมดไป วันๆแต่ถ้าคุณรู้จักกล้าที่จะลงมือทำทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์สร้างสรรค์แบ่งปันกันเราอาจจะไม่เก่งร้อยคอร์สแต่เราก็ไม่จำเป็นจะต้องโง่ร้อยล้าน <laughs> จริงไหมจ๊ะเพราะฉะนั้นฝากเอาไว้ให้คิดนะคะเอาตัวเองดึงออกจากสิ่งวังวนนั้นให้ไกลให้ได้ที่สุดนะจ๊ะ แล้วคุณจะค้นพบสัจธรรมฝากเอาไว้ให้คิดค่ะคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์และบอกต่อด้วยนะจ๊ะดึงจิตออกจากวังวนนี้ให้ได้นะคะปนกเป็นกำลังใจให้ค่ะถ้าสนใจอยากเรียนรู้ก็มาเรียนรู้ผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ปานกนะคะจะพร้อมเสิร์ฟเป็นอาหารจิตให้ทุกท่านได้มีรสชาติใหม่ๆในหัวใจของคุณตลอดเวลาสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบแต่เพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ